ศพทหารที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดคาร์บอมที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้มีการเคลื่อนมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นแล้วอย่างสมเกียรตินะครับโดยมีพ่อแม่และก็ญาติมารอรับศพอย่างเศร้าสลดนะครับขณะที่ต้นสังกัดก็มีการเตรียมปูนบำเหน็จเต็มขั้นพร้อมกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพในสัปดาห์หน้าครับ ที่วัดป่ารัตนมงคลตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าขบวนกองทหารเกียรติยศได้ทำการประกอบพิธีรับศพสิบโทคณิน กล่ำบุญมา นายทหารช่างตรวจค้น กองร้อยทหารช่างที่ 4 กองพันทหารช่างที่ 15 ค่ายพญาอิงทิรานะครับ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุระเบิดคาร์บอมที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสที่ผ่านมา โดยศพของสิบโทคณินได้เดินทางมาจากสนามบินบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสด้วยเครื่องบิน C-130 นะครับ C-130 นั่นเองมาถึงท่าอากาศยานขอนแก่นพร้อมกับเพื่อนทหารร่วมสังกัดกองพันทหารช่างที่ 15 รวมทั้งคนในครอบครัวของสิบโทคณินที่เดินทางไปรับศพจากจังหวัดนราธิวาสมาอย่างบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
โดยทันทีที่ศพเดินทางมาถึงนะครับที่ท่าอากาศยานขอนแก่นกองเกียรติยศจากมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยนายทหารระดับสูงจากมณฑลทหารบกที่ 23 นำโดยพันเอกสมชายคันพาฉายนะครับเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติรวมทั้งการร่วมพูดคุยกับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของคนในครอบครัวและก็เพื่อนทหารที่เดินทางมารอรับศพและร่วมเดินทางมาพร้อมกับศพนะครับ
ค่ะ
ส่งผลให้บรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าสลดครับ ทางด้านของพันเอกสมชายคันพาฉายนะครับเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 กล่าวว่าศพของสิบโทคณินนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่ารัตนมงคลและประกอบพิธีทางศาสนาโดยได้มีการร่วมหารือกับญาติอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การจัดงานนั้นเป็นไปอย่างสมเกียรติและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลรวมไปถึงการแสดงออกถึงความเคารพและเชิดชูของวีรบุรุษที่เสียสละเพื่อประเทศชาตินะครับโดยขณะนี้ต้นสังกัดของผู้เสียชีวิตคือกองพันทหารช่างที่ 15 ได้ประสานในการปูนบำเหน็จเต็มขั้นชั้นยศรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวในด้านต่างๆนะครับ
ค่ะ
ขณะที่มณฑลทหารบกที่ 23 ครับก็จะมีการรวบรวมเงินเพื่อให้ความช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มความสามารถนะครับ อย่างไรก็ตามครับขณะนี้ได้ประสานงานการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพให้แล้วเสร็จตามขั้นตอนต่างๆทั้งหมดในสัปดาห์หน้านี้ครับ
ค่ะทางทีมข่าวขอนแก่นชาแนลก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวและก็ญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าตัวจะจากไปเนี่ยแต่ว่าคุณงามความดีนะคะเขาเรียกว่าเป็นการเสียชีวิตเพื่อชาติจริงๆนะคะ
อืม ครับ อ่ะ
ถึงแม้ว่าครอบครัวจะเสียใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่หลายคนในครอบครัวจะรู้สึกก็คือรู้สึกภาคภูมิใจ
ครับ ภาคภูมิใจ
ค่ะ
ครับถือเป็นวีรบุรุษของชาติอีกหนึ่งคน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ